สรุปนะถือศีลห้า สำรวจตัวเองตอนนี้ใครถือศีลห้าได้ดียกมือซิ ใครบกพร่องหนึ่งข้อกับพร่องกับแพร่งหนึ่งข้อ อ๋อใครสองข้อ บกพร่องสองข้อ ใครบกพร่องห้าข้อ <laughs> ไม่ยอมยกแล้ว ข้อไหนบกพร่องง่าย ข้อสี่ใช่ข้อสี่ทำไมข้อสี่บกพร่องง่าย เพราะเราเห็นว่ามันไม่มีโทษ เราเห็นว่ามันไม่มีโทษนะมันไม่คิดจะละ แต่อย่างไปทำร้ายคนเนี่ยรู้สึกมีโทษไหม อย่างน้อยก็มีโทษจำคุกอ่ะ เห็นว่ามันไม่ดีไปขโมยเขามีโทษไหม ไปประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียเขาอันตรายไหม อาจจะถูกฆ่าทิ้งง่ายๆใช่ไหม พูดเล่นพูดเพ้อเจ้อพูดหลอกๆเขาพูดอำๆเขาไม่เห็นมีใครว่าเลย ทุกวันนี้กดไลค์กดแชร์กันเพลินนั่นน่ะนะมันก็มุสาวาทนั่นแหละนะบางทีไอ้คนนี้เรารู้จักมันมาโพสต์อะไรสักอย่างนะเราดูแล้วงี่เง่าเราก็ต้องกดไลค์ไม่งั้นมันโกรธเดี๋ยวเราเขียนแล้วมันไม่กดให้เราบ้าง นี่เพ้อเจ้อนะ เพ้อเจ้อ งั้นศีลข้อสี่ที่ด่างพร้อยง่ายเนี่ยเพราะเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นโทษเท่าไหร่หรอก รู้สึกว่าหยวนหยวนน่ะใครๆเขาก็เป็นอย่างนี้แหละรู้สึกอย่างนี้ ส่วนที่ข้อหนึ่งไม่ค่อยทำร้ายใช่ไหมไม่ค่อยทำร้ายคนอื่นไม่ค่อยฆ่าคนอื่นเพราะรู้สึกโทษรุนแรงนะ ใครกินเหล้าบ้างในนี้ใครอยากกินเหล้ายกมือสิ มีไหมไม่มีเหรอมีผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะอนุโมทนานะ ช่วยให้รัฐบาลได้ภาษี ยังกินอยู่ ทำไมกินนะเราเห็นว่ามันไม่มีโทษโทษไม่มากเลยมันมีคุณประโยชน์ บางคนกินเหล้ารู้สึกมีคุณประโยชน์นะกลุ้มใจกินแล้วหายกลุ้มมีประโยชน์ งั้นอะไรที่เราเห็นว่าเป็นโทษเราจะละง่าย อะไรที่เห็นว่าไม่เป็นโทษนะมันจะไม่ยอมละอันนี้เป็นธรรมดาของจิต นะ อย่างศีลเนี่ยเราสำรวจเลยศีลข้อนี้มีโทษมากมันละละง่ายข้อนี้โทษน้อยละยากกระทั่งธรรมะนะ อย่างกิเลสตัวไหนเนี่ยที่เราเห็นว่าโทษน้อยเนี่ยละยาก นะหรือเรามองไม่เห็นนะยิ่งละยาก โทสะเนี่ยรู้สึกไหมเวลาโกรธขึ้นมาจิตใจไม่สบายใช่ไหม เราชอบไหมโทสะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นโทสะเนี่ยเป็นกิเลสที่มีโทษมากนะโทษในทางธรรมะมาก นะแต่เราเราละง่ายเราเห็นง่ายเห็นว่ามันเป็นโทษง่ายนะ ราคะเนี่ย มีโทษน้อยนะละยากเพราะไม่เห็นโทษนะ เช่น นั่งฟังเทศอยู่มีความสุข นะใจเพลิดเพลินมีความสุขอย่างไรไม่เห็นจะโทษตรงไหนเลยเห็นไหมดูดีซะด้วยซ้ำไป ละยาก ส่วนโมหะนะมีโทษมากด้วยละยากด้วยเพราะมองไม่เห็น นะ งั้นอันไหนที่เราเห็นทุกข์เห็นโทษเราอย่าละง่าย เมื่อก่อนหลวงพ่อไปกับน้องคนหนึ่งนะ ภาวนามาด้วยกันเริ่มต้นมาด้วยกันนะ ไปหาหลวงปู่เทศ น้องคนนี้ก็หัดภาวนาใหม่ๆนะก็ไปบอกหลวงปู่เทศบอกหลวงปู่ครับผมอยากจะละกาม นะแต่ใจยังอาลัยอาวรณ์อยู่นะ ผมอยากละกามนะแต่ใจยังอาลัยอาวรณ์อยู่ หลวงปู่ก็อุทานอ้าว อาลัยอาวรณ์ก็ละไม่ได้สิ หลวงปู่อุทานแค่นี้นะโกรธเลยอ่ะ เพราะว่าอายเขา คนอื่นตั้งหลายคนเขาอมยิ้มเลยว่าไอ้หนูนี่มันจะละกามนะแล้วยังอาลัยอาวรณ์ละไม่ได้เขาก็อมยิ้มนะนี่โกรธหลวงปู่นะ ผ่านมาอีกหลายเดือนนะกลับไปขอเข้ามา หลวงปู่เห็นแล้วสงสารไม่โกรธแล้วล่ะ นะบอกว่าอ้าว อาลัยอาวรณ์ก็ละไม่ได้สิ ท่านเห็นแล้วสงสารท่านก็เลยพูดต่อให้ ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษ ถ้าเมื่อไรเห็นทุกข์เห็นโทษนะมันจะละ ถ้าไม่เห็นทุกข์เห็นโทษไม่ละหรอกนะ งั้นอย่างเราเวลาเราจะละกิเลสละอะไรสักอย่างนะถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษที่เกิดขึ้นมันถึงจะละถ้าไม่เห็นไม่ละหรอก นี่ทำไงจะเห็นทุกข์เห็นโทษล่ะหัดดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็นจนได้แหละนะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าเราไม่เคยดูเลยนะฝันไปเถอะจะบรรลุโน่นบรรลุนี่ไม่ได้บรรลุหรอกบรรลุแต่โมหะอย่างเดียวนะ งั้นค่อยๆฝึกนะ สรุปก็คือถือศีลห้าไว้นะ ทุกวันทำในรูปแบบ ดูกายมันทำงานดูใจมันทำงานนะรู้กายรู้ใจมีสติรู้กายรู้ใจนะ แล้วก็มองให้ออกกายนี้ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตใจก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ อย่างเมื่อกี้พาให้ดูตั้งหลายอย่างเลยใช่ไหมร่างกายเนี่ยธาตุไฟในตัวเราก็ไม่คงที่นะอันนี้ดูธาตุดูรูปจริงๆเลยนะ หรือดูเวทนาความปวดเมื่อยในร่างกายแต่ละจุดไม่คงที่นะดูเวทนาว่าไม่เที่ยง ดูเวทนาว่าบังคับไม่ได้มันมาเองไปเอง หรือดูจิตที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างจะเห็นว่ามาเองไปเองบังคับไม่ได้นะนี่เรียกว่าการเจริญวิปัสสนานะ งั้นถ้าเรา ทำได้อย่างที่หลวงพ่อบอกพยายามรักษาศีลห้าไว้ ทุกวันฝึกตัวเอง ไม่ย่อหย่อน วันหนึ่งอย่างน้อยสิบห้านาทีขึ้นไป นะปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า แล้วก็เรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจให้มากที่สุดตั้งแต่ตื่นจนหลับ ยกเว้นเวลาทำงานที่ต้องใช้ความคิดอันนั้นเราจำเป็นเพื่อว่าจะได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ทำมาหากินอยู่ แต่เวลาที่เหลืออย่าไปเพ้อเจ้อนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเครียดตลอดพักผ่อนได้ ถึงเวลาอย่างหลวงพ่อเล่าที่เขียนนะหลวงพ่อไปดูการ์ตูนนั่นคือส่วนหนึ่งของการปฏิบัตินะ ทำให้จิตใจผ่อนคลายนะบางคนอาจจะร้องเพลงอาจจะอะไรก็ได้ ให้ใจมันผ่อนคลาย ฆราวาสมีช่องทาง ให้เลือกเยอะกว่าพระพระไม่มีเท่าไหร่หรอกพระไปนั่งร้องเพลงก็น่าเกลียดใช่ไหม หรือพระจะไปนั่งสวดมนต์ให้จิตใจสบายอกุศลธรรม ว่าฟังแล้วยิ่งห่อเหี่ยวหนักกว่าเก่าอีกนะฟังแล้วไม่ค่อยสดชื่น เคยได้ยินไหมกุศลธรรมากุศลธรรมาเดี๋ยววันหนึ่งก็ได้ยินนะ อ้าวพอสมควรแล้วนะไปฝึกเข้า รีบๆฝึกเข้านะ หลวงพ่อทุกวันนี้สอนแบบไม่ยั้งแล้วนะสอนเต็มเหนียวแล้ว อย่างน้อยฝากหลักการปฏิบัติเอาไว้ให้พวกเรา ค่อยๆใช้ลูบคลำไป สู่ความบริสุทธิ์ของเรา ให้ได้รักษาสืบทอดพระศาสนาไป ไม่มีใครเขารักษาพระพุทธศาสนาให้เราหรอกนะเราต้องรักษาของเราเอง คนอื่นมันอาจจะมาหาผลประโยชน์มันไม่ได้มารักษาหรอกนะ ชาวพุทธแท้ๆนี่นะต้องศึกษา ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร ศึกษาแล้วลงมือปฏิบัติ นะให้ได้เข้าใจสิ่งที่ท่านสอนได้รับประโยชน์ได้รับความสุขจากสิ่งที่ท่านสอน เมื่อเราได้รับประโยชน์ได้รับความสุขแล้วเราจะรักพระพุทธเจ้ารักพระธรรมรักพระสงฆ์นะ เราจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริง แล้วก็เราเป็นชาวพุทธเราก็ส่งทอดธรรมะออกไปให้คนที่สมควรนะ อย่าเป็นชาวพุทธคนสุดท้ายนะ หลวงพ่อไม่ใช่ชาวพุทธคนสุดท้ายแล้วหลวงพ่อสอนพวกเรามาตั้งเยอะแล้วนะ แล้วพวกเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีน่าชื่นอกชื่นใจ เหมือนต้นไม้ที่งอกงามนะ บางต้นมันหนอนกินไปก็มี แต่ว่าพวกเราที่เหลือเหลืออยู่นี่นะเป็นต้นไม้ที่สวยงามนะ วันหนึ่งก็จะมีดอกถวายพระแล้วนะ